ต้องบอกว่าเลี้ยงลูกวนไปนะคะสำหรับคุณพ่อก้านมะยมตัวนี้นะคะ ซึ่งมีลูกน้อย2ตัวออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าลูกเนี่ยหน้าตาเหมือนตัวเองนะคะ ลองฟังเสียงธรรมชาติดูนะคะ
ก้านยมอยู่นี่ลูกก้านยมก้านยมอยู่นี่
ตอนนี้นะคะน้องแมวในบ้านเนี่ยทั้ง 77 ตัวเนี่ยก็วิ่งวนอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะทั้งในบ้านทั้งในกรงยักษ์แต่เสียงเนี่ยก็จะมีแค่นี้แหละนะคะ ก็จะเป็นเสียงน้องหมาที่เห่าเป็นบางเวลานะคะ
อ้าวตบลูก ตบลูกได้ไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ก็คงจะคิดแหละนะคะว่า2ตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ เป็นใครมาจากไหนนะคะ ไม่ทราบจริงๆว่าเขาจะรับรู้ได้ไหมนะคะว่านี่เป็นลูกของเขานะคะ ไม่เหมือนแม่แมวนะคะ ถ้าแม่แมวกับลูกแมวเนี่ยเขาก็จะผูกพันกันแน่นอนนะคะ อย่างบ้านเราเนี่ยถ้ารับน้องแมวเนี่ยนะคะก็จะรับเลี้ยงเป็นคลอกๆเลยนะคะ ไม่อยากให้ลูกเขาอยู่กับแม่นะคะ อย่างเช่นน้อง2ตัวเนี่ยก็จะไม่ยกให้ใครแน่นอนนะคะ พอรู้ว่าแม่ปิดจ็อบตั้งท้องเนี่ยถึงแม้ว่าแมวในบ้านเราจะเยอะแล้วนะคะ ก็เรียกว่าผู้กองค่อนข้าง แคร์ความรู้สึกของแม่แมวลูกแมวนะคะ ถ้าหากว่าเขามีครอบครัวเนี่ยก็อยากให้เขาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าถึงแม้ว่าจะโตยังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาจำกันได้นะคะ บางคนบอกว่า บางแม่แมวบางตัวเนี่ยพอมีลูกแล้วเนี่ยพอโตก็ทิ้งก็ไม่รักนะคะ แต่ผู้กองเนี่ยมีในบ้านเนี่ยหลายครอกแล้ว แล้วก็เห็นเลยว่าเขารักกันจนโตเลียเนื้อเลียตัวให้กันจนโตนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของแม่แมวกับลูกแมวนะคะ แต่ว่า บางบ้านที่แบบว่ามีลูกแมวหลายตัวแล้วจำเป็นต้องแยกกันหาบ้าน อันนั้นก็เรียกว่าเป็นความจำเป็นแล้วกันนะคะ พอเขาถูกแยกย้ายกันไปเนี่ย ก็คิดว่าเขาคงจะลืมกันไป ในห้วงเวลานั้นนะคะ แต่วันนี้นะคะตามหาน้องบัวลอยไม่เจอบัวลอยคนสวยตัวนี้นะคะ ก็เมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วผู้กองก็ลงคลิปนี้ไปนะคะ แล้วไม่ได้พากย์เสียงจริงๆแล้ว <laughs> อยากพากย์เสียงมากเลยนะคะ ทุกครั้งที่จับน้องบัวลอยมาแต่งตัวเนี่ยพ่อนมทองหยอดเนี่ยจะมาจากไหนไม่ทราบนะคะ แล้วก็จะมาดมๆแล้วก็จะมาคอยดูด้วยสายตาแบบนี้นะคะ ทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปเมื่อหลายเดือนก่อนที่จับเขาแต่งตัวเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปเมื่อหลายเดือนก่อนที่จับตอนปีใหม่นะคะ คลิปนี้จับน้องบัวลอยแต่งตัวแบบนี้เพื่อผู้กองก็ออกมาสวัสดีปีใหม่ พี่น้องที่ติดตามผู้กองอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ก็มีตัวเดิมเนี่ยก็จะมานั่งดูพ่อนมทองหยอดนะมานั่งดูน้องบัวลอย ก็จะเป็นพ่อนมทองหยอดตัวนี้นะคะเขาเนี่ยจะค่อนข้างคอยปรามน้องบัวลอยนะคะ เพราะว่าน้องบัวลอยเนี่ยเป็นน้องแมวตัวหนึ่งที่เกเรมากนะคะ ในบ้านตอนนี้ที่เกเรมากๆจะมีน้องขอโทษน้องบัวลอยนะคะ แล้วก็จะมีน้องเพชรนินเพิ่มมาอีกตัวนะคะ ตอนนี้ถ้าได้ยินเสียงน้องแมวทะเลาะกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น3ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อนมทองหยอดเขารู้ดี ว่าเขาจะกำราบ3ตัวนี้ให้ได้นะคะแล้วเขาจะคอยไปนั่งเฝ้าอยู่แบบนี้นะคะทั้งตัวไหนที่เกเรนะคะพ่อหนุ่มทองหยอดจะไม่กลัวใครแล้วก็จะไปคอยนั่งเฝ้าคอยนั่งเหมือนขู่คำรามคอยเตือนนะคะว่าอย่าทำนิสัยเกเรแบบนี้นะคะช่างเป็นแมวที่แสนรู้มากๆนะคะสำหรับพ่อหนุ่มทองหยอดตัวนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เมื่อตอนปีใหม่นะคะก็ปีใหม่เนี่ยผ่านไปเร็วมากนะคะก็มาถึงวันสงกรานต์อีกแล้วนะคะก็ท่านใดที่จะเดินทางไปเที่ยวหรือว่าท่านใดที่จะเดินทางกลับไปหาญาติที่ต่างจังหวัดที่ต่างประเทศหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็ขับรถด้วยความไม่ประมาทนะคะก็ด้วยความเป็นห่วงนะคะแล้วก็เหตุอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยจะเกิดในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์หรือว่าวันหยุดยาวๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเนี่ยขับรถแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งอยู่ในความประมาทเนี่ยรับรองได้เลยว่าไม่เกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะก็ขอให้ค่อยๆไปช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆนะคะก็ขออนุญาต เตือนภัยนะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะในฐานะที่เป็นตำรวจคนหนึ่งด้วยความเป็นห่วง พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ติดตาม ทุกท่านนะคะที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปท่องเที่ยวก็ตามนะคะมาดูฝั่งของน้องๆเด็กพิเศษของผู้กองนะคะก็คือน้องโตโร่นะคะน้องโตโร่เนี่ยน่าสงสารมากแล้วช่วงหลังๆเนี่ยไม่น่าสงสารและดูอ้วนมากนะคะแล้วก็ผู้กองแอบอ่านคอมเมนต์ความคิดเห็นหนึ่งว่าน้องหมูสามชั้นเนี่ยผอมลง มี FC ท่านหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องหมูสามชั้นเนี่ยจาก3ชั้นเหลือ2ชั้นแล้ว FC อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่าอีกชั้นหนึ่งเนี่ยไปอยู่ที่น้องโตโร่นะคะเพราะว่าน้องโตโร่เนี่ยอ้วนขึ้นนะคะก็บางทีนั่งอ่านความคิดเห็นที่พี่น้องพิมพ์กันมาเนี่ยก็อดยิ้มอดขำตามไปไม่ได้นะคะก็นี่คือความเป็นอยู่ในบ้านของบ้านเรานะคะน้องหมูสามชั้นเนี่ยอาจจะดูผอมลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็น้องโตโร่เนี่ยอ้วนขึ้นมานะคะก็จะสลับกันไปมานะคะสำหรับน้องแมวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษแบบน้องโตโร่หรือว่าน้องๆกลุ่มที่เป็นลิวคีเมียแบบนี้นะคะก็ ช่วงนี้น้องๆสุขภาพแข็งแรงกันหมดดีแล้วแล้วก็ผู้กองกำลังคิดว่าเดี๋ยวรอน้องๆเล็ก2ตัวคือน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วเนี่ยปรับตัวเข้ากับพี่ๆในบ้านเนี่ยผู้กองปล่อยออกมาประมาณเกือบสัปดาห์แล้วนะคะน้อง2ตัวเนี่ยปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆในบ้านดีแล้วเมื่อไหร่เนี่ยก็จะลองปล่อยเจ้าแมวดำ3ตัวนะคะที่อยู่ในที่ผู้กองดักมาจากจังหวัดระยองนะคะนี่คือมือของใครมือของน้องก้านกล้วยนะคะเวลาที่ผู้กองเข้ามาเล่นกับน้องๆในกลุ่มเด็กพิเศษเนี่ยน้อง2ตัวเนี่ยอยากจะแทรกตัวเข้ามาในกรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็คงสงสัยว่าโซนเนี่ยทำไมเขาเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับน้องๆแก๊งแมวดำที่พี่น้องลุ้นกันเหลือเกินว่าอยากให้ผู้กองเนี่ยปล่อยออกมารวมผู้กองก็อยากปล่อยนะคะแต่ว่า ต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะคะเพราะว่าถ้าหากมีน้องแมวในบ้านตัวไหนเนี่ยที่ยังป่วยอยู่แล้วปล่อยน้องๆแก๊งแมวดำมาเนี่ยมารวมนะคะก็ ถ้าเกิดเขาติดโรคไปเนี่ยติดแค่ไอแค่เป็นหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่น้องๆแก๊งแมวดำ3ตัวนั้นยากนะคะที่จะทำการรักษาหรือว่าจับไปหาหมออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้กองขอดูให้ชัวร์ๆนะคะแล้วถ้าหากว่าไม่มั่นใจหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะต้อนกลับไปอยู่กัน3ตัวเหมือนเดิมนะคะก็ขอรอเวลาอีกนิดนึงนะคะมาดูน้องก้านมะยมเนี่ยเลี้ยงลูกกันดีกว่านะคะเขาก็คลุกคลีอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็ ที่จะเห็นเนี่ยน้องชบาแก้วเนี่ยดูจะคล้ายๆพ่อก้านมะยมนะคะส่วนน้องก้านกล้วยซึ่งเป็นน้องแมวเพศผู้ก็จะคล้ายๆแม่ปิดจ็อบของเขาน้องชบาแก้วเนี่ยเป็นน้องแมวเพศเมียนะคะก็จะคล้ายๆพ่อเขาแล้วก็ด้วยความซนเนี่ยบางทีก็ไปเล่นไป เดินตัดแข้งตัดขาพ่อก้านมะยมเขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะนี่ก็คุณย่าปิ๊นปีนะคะอายุ18ปีแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าหน้าตาดูยังสดชื่นอยู่มากนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
<laughs>